คำว่า take off เป็นหนึ่งคำที่ชาวต่างชาติใช้กันบ่อยมาก ซึ่งคำนี้มีความหมายมากมาย วันนี้โรซี่จะมาสอน หก ความหมายของคำว่า take off มาชมกันค่ะ ความหมายแรกคือ ถอดหรือถอดออก ซึ่งคำนี้เรามักจะใช้กับเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับ ตัวอย่างเช่น Please take off your shoes. กรุณาถอดรองเท้าด้วย ความหมายที่สองคือบินขึ้นหรือทะยานขึ้น ซึ่งคำนี้เราจะใช้กับเครื่องบินหรือนก ตัวอย่างเช่น Please sit down. The plane is about to take off. แปลว่ากรุณานั่งลงด้วย เครื่องบินกำลังจะบินขึ้น ความหมายที่สามของคำว่า take off คือเริ่มประสบความสำเร็จ ตัวอย่างเช่น Tom's career is starting to take off. Tom's career is starting to take off. แปลว่าอาชีพการงานของทอมกำลังเริ่มประสบความสำเร็จ ความหมายที่สี่ของคำว่า take off คือลดหรือหักออก ตัวอย่างเช่น The restaurant took ten percent off our bill to apologize for the slow service. The restaurant took ten percent off our bill to apologize for the slow service. แปลว่าร้านอาหารลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อเป็นการขอโทษในการบริการล่าช้า ความหมายที่ ห้า คือลางาน อย่างเช่น Last week I felt unwell, so I took two days off work. Last week I felt unwell, so I took two days off work. แปลว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วฉันไม่สบาย ฉันเลยลางานไปสองวัน ความหมายที่หกคือรีบไปหรือรีบออกไป เช่น Sam took off without saying a word. Sam took off without saying a word. แปลว่า Sam รีบออกไป โดยไม่บอกลาสักคำ ครบหกความหมายของคำว่า take off ซึ่งเราอาจจะต้องตีความหมายจากบริบทก็ตาม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพูดว่า You should take off your hat ความหมายคือ A คุณควรจะถอดหมวก หรือ B หมวกของคุณกำลังจะบิน Comment down below.